เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมเหมือนเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในชุด เซตเจ้าพ่อนะครับผม King of Father of the East นะครับผมชุดต้งหวังกงภาษาจีนนะครับผม บิววันนี้จะเป็นบิวยิบมันนะฮะต่อยอย่างเดียวเลยนะฮะวันนี้ใช้อาวุธเป็นสนับมือนะครับหวูหัวนะครับผม บอกแล้วครับวันนี้เล่นง่ายเล่นรัวแล้วก็จบง่ายนะครับ แล้วก็มีร้อน HP เพิ่มเข้ามาพลังโจมตีมหาศาลมากๆครับผมโอเคเรามาดูกันดีกว่าครับผมเจ้าพ่อเนี่ยก็คือคุณผู้ชมจะเห็นครับพลังชีวิตจะเพิ่มตลอดเวลาแต่ใครอยากให้มันเพิ่มเรื่อยๆก็ บิวในส่วนของ Restore HP ใส่เข้าไปใน Embedment แล้วกันนะครับโอเคงั้นเรามาเริ่มกันนะครับว่าชุดนี้มีความสามารถยังไงกันบ้างใส่ชิ้นเดียวครับผมใช้สปิริตลดลงไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับ HP บวกเพิ่มถึง 75 เลยนะครับ ได้รับน้ำหนักเพิ่มขึ้น 7.4% ก็คือ ทำให้รับของใส่ของหนักๆได้นะครับ ชุดหนักๆได้ มีแถม damage เพิ่มพลังโจมตี 13.9% แล้วก็มี King of ฝูซาง Manifestation อันนี้นะครับเป็นยังไงนะครับ require พลังชีวิต 2,000 ขั้นต่ำนะครับผม และนะครับจะมี buff 5 ธาตุขึ้นมาให้คุณผู้ชมครับทำให้คุณผู้ชมสามารถตีศัตรูแล้วศัตรูติดธาตุมากขึ้น ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับผม โดยที่ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะ หายไปในขณะที่คุณผู้ชมโดนโจมตีแล้วมันก็จะ buff กลับขึ้นมาใหม่นะครับผมแค่นั้นเองนะครับสำหรับชุดเจ้าพ่อก็คือพลังชีวิตจะยาวขึ้น พลังชีวิตจะเพิ่มตลอดเวลานะครับ แล้วก็มี buff 5 ธาตุให้ทำให้โจมตีแรงขึ้น แล้วก็ศัตรูติดธาตุมากขึ้นนั่นเองนะครับผมบิวเป็นแนวทางของ melee damage นะครับ วันนี้ตรงกับในส่วนของออฟมันด้วยนะครับ แล้วก็ RPC Moral Rank Point Gain Restore HP เพิ่มเข้าไปนะครับผม ทำให้พลังชีวิตเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม มี Attack Power เหมือนเดิมนะครับ คือ Attack Power จะใส่มาเพื่อให้อาวุธหมัดเรามีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าใครมีออฟที่เสริมเข้าไปใน Attack Power ก็สุดยอดไปเลยครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมอยู่ในส่วนของชุดนี้ บอกเลยว่า เป็นชุดที่เล่นง่ายมากในการตะลุยด่านนะครับสายตำนานแน่นอนครับ ต้องใช้เฉิงหวงแน่นอน เฉิงหวงมีพลังโจมตีเพิ่มนะครับ แล้วก็ restore HP เพิ่มอีก 2.4%แล้วก็ศัตรูจะติด Spirit Vulnerability จากการเราปล่อยวิถา spell ใส่ แล้วประเด็นคือเฉิงหวงจะทำให้พลังชีวิตของคุณผู้ชมยาวมากเหมือนหลวงปู่เข็มเลยครับผม กองไฟยาว 8 เมตร อันนี้พลังชีวิตยาว 11 เมตร เอ้า มันเพิ่มนะฮะ โอเคครับใส่ damage deal ไปนะครับใส่ Last Stand กับในส่วนของ Focus Fervor นะครับผม Last Stand ก็คือที่ผมติดและ Lost HP นะครับผมรู้สึกว่ามันแรงกว่าอย่างอื่นนะครับผมก็เลยนำมาบิวใช้ในวันนี้นะครับถึงไม่ใช้ก็แรงนะครับสำหรับไม่ใช้ Lost HP นะครับผมนี่คือผมก็เอา Stratagem Focus Fervor มี melee damage พอดีนะครับก็เลยเอามาใส่กันนั่นเองนะครับ ส่วนนั้นก็เราจะมาดูที่อาวุธของเรานะครับหมูหัว cestus นะครับผมเป็นสนับมือนะครับโดยที่พลังโจมตีที่ 1013 Attack ประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ตีบวกไป 18 นะครับตอนนี้ได้ 20แล้วแต่ขี้เกียจนะครับ ไอ้ martial art 3อันบนนะครับยูหลางเม่งเบนเสียหยูเนี่ยอันเนี้ยใช้ตะลุยด่านโคตรดีนะครับยูหลางเนี่ยใช้เวลาศัตรูอยู่กลางอากาศเนี่ยโคตรดีเลยนะครับตีได้ทุกทิศทาง ส่วนเฉิงจิงเนี่ยทำให้ศัตรูนั้นติด stun แป๊บหนึ่งแล้วก็ติดธาตุได้เร็วนะครับส่วนบูฮัว Storm นี่ทำให้ศัตรู ติดมีความรุนแรงแล้วก็ทำให้สปิริตแคบลงดีอยู่นะครับผมส่วนเจี้ยนหลีเนี่ยเป็นอะไรที่ศัตรูจะติดธาตุไวมากนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุอะไรก็ตามเพราะศัตรูแพ้นะครับโคตรดีเลยนะครับผม อ่ะมาดูเอาพลานะครับผมก็เหมือนเดิมนะมี attack power 47 นะครับแต่แบบว่า not HP เหมือนกงกงนะฮะแล้วก็มี HP recovery upon counter strike ก็คือเวลาผมความพัฒนาได้พลังชีวิตผมจะบวกกลับมาทุกครั้ง 47 นะครับผม แค่นั้นเองนะครับ นี่ก็คือเป็นชุดเซตหลักๆ แล้วก็ buff ก็เหมือนเดิมนะครับผมเอาไว้ด้านหนึ่งเป็น buff โจมตีแล้วก็ buff ด้านหนึ่งเป็น buff ธาตุนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นชุด stat ตัวผมคร่าวๆนะครับพอดีมันมีส่วนของหมัดเนี่ยมัน request ไม้กับในส่วนของทองมาด้วยนะครับก็เลยต้องอัพเผื่อเอาไว้แล้วก็ธาตุไฟนั่นเองนะครับผม ชุดก็มีความเบานะครับผมชุดนี้นะครับ เอาละครับนี่คือข้อมูลคร่าวๆของชุดนี้นะครับ แล้วก็นะครับชุดนี้นะครับมี ทำให้สามารถบิวไปได้หลายแนวทางแล้วก็มีหลายอาวุธด้วยนะครับ อันนี้ผมก็เสริมๆกันเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดู buff นะครับว่าหน้าตาไอ้5ธาตุเมื่อกี้มันเป็นยังไงนะครับจากที่ดู stat ตัวผมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนะครับ ถ้าคุณผู้ชมใช้ธรรมดาแบบนี้นะครับแล้วถ้าคุณผู้ชมใช้เฉินหวงด้วยนะครับ Restore HP คุณผู้ชมจะเพิ่มขึ้นนะครับไม่ใช่74นะครับ โอเคไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะครับมาดูนะอันนี้คือ buff 5ธาตุที่ผมบอกนะครับ King of ฝูซาง Manifestation ทั้งหมด 5 ธาตุนะครับสรุปนะครับบางทีเราไม่ได้ใช้สมมติว่าใช้ธาตุน้ำตีใช่ไหมครับมันจะมีธาตุไฟธาตุดินธาตุพิษติดเข้าไปด้วยนะครับผมอาจจะค่อยๆเพิ่มนะครับถ้าคุณผู้ชมเปลี่ยนธาตุไปเรื่อยธาตุก็จะติดกับศัตรูเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ฝากเอาไว้ตรงนี้งั้นไปเจอบอสตัวแรกกันดีกว่าครับ มาครับบอสตัวแรกของเราวันนี้เตียวเหยียง นี่นะครับตอนแรกเราเหมือนไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ใช้เฉินหวงก่อน buff ตัวเองก่อนเฮ้อเลือดยาว11 เมตรโอเคครับเสร็จแล้วนะครับ ท่านี้นะครับมันจะทำให้คุณผู้ชมนะฆ่าศัตรูได้เร็วขึ้นนะครับผมเพราะมันตีแรงเนาะแล้วก็ ในส่วนของกินระยะค่อนข้างไกลนะครับผมแล้วก็ท่านี้ วูหัว Storm เนี่ยก็จะทำให้ กินวงกว้างนะก็รับ damage ได้เยอะนะครับผมโอเค สู้กับเตียวเหยียงนะครับ ตอนแรกก็คือเราจัดการลูกน้องมันก่อนนะครับร่างแยกก็เราเข้าไปจัดการตัวมันคุณผู้ชมลองสังเกตนะครับ ผมจะ buff เหมือนปกตินะครับ ผมที่ผมเคย buff ปกติเนาะแล้วก็ใส่ Last Stand นะครับ แล้วเวลาผม ในส่วนของ Father Strike นะครับคุณผู้ชมลองดูนะครับ คือ ตัวเลขที่ออกมามันเหมือนจะไม่แรงนะครับ แต่ว่า หมดหลอดนะครับ จะบอกให้ดูนะครับ เรียบร้อยครับผม มันก็ประมาณ 20,000 กว่าๆนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะเล่นกันในด่านของที่เป็นบอสตามด่านปกติก่อนนะครับ แล้วเราจะไปเล่นใน TMJ กัน เพราะคนส่วนใหญ่ก็คงเล่น TMJ กันนะครับผมโอเค นี่คือไถสูจู้ครับ ไถสูจู้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผม buff ไปก่อน เห็นไหมครับผมผู้ชมเห็นไหมครับ ข้างบนธาตุมันจะเพิ่มขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ตีนะครับ เช่นธาตุไฟ ธาตุดินนะครับผม ธาตุน้ำอย่างเงี้ย มันจะเพิ่มขึ้นมาเองนะครับ ก็ถ้าใครสมมติว่าอยากเปลี่ยนไปในแนวทางแบบ คล้ายๆดิ่งเบานะครับ ก็ใช้ไอ้พวก ที่มันเป็นท่าชกของธาตุดินไอ้ธาตุทองนะครับ มันก็จะทำให้คุณผู้ชมอ่ะสามารถที่จะ ลดพลังชีวิตศัตรูได้อีกแบบหนึ่งนะครับ โอเคไทสูจู้ครับร่างนี้โดนไปแล้วทางคุณเป๋ง เฟสหนึ่งผ่านไป คุณผู้ชมครับ มันแพ้ท่าอะไรคุณผู้ชมยัดท่าใส่มันนะครับ แล้วก็ ข้อดีของหมัดนะครับ cestus เนี่ยคือเวลามัน ตีศัตรูนะครับ ค่าของสปิริตจะกลับมาไวมากดูนะครับ เห็นไหมครับแป๊บเดียวกลับมาอยู่ในส่วนของสีฟ้าแล้วนะครับผม ก็เลยบอกว่าอาวุธนี้เป็นค่อนข้างที่จะดีคือถ้าอยู่ใกล้ๆสมมติว่า สปิริตเราเต็มใช่ไหมครับ เราตีสี่เหลี่ยมปกตินะครับ ไอตัวของสปิริตเราจะกลับมาให้ใช้ในส่วนของการไล่เวทหรือทำ buff ตัวเองเนี่ยครับผมได้หมดเลยนี่ครับท่านี้เป็นไงกลางอากาศเรียบร้อยครับ จบง่ายมาก ก็บิวนี้ก็ใส่ Absorb Vitality ไว้ด้วยก็ดีนะครับ จะทำให้คุณผู้ชมนั้น เล่นง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าถึงไม่ใช้ก็พลังชีวิตก็เพิ่มเห็นไหมครับ เพิ่มมาทีครั้งละ124โอเคอันนี้จะเป็นบอสในด่านปกติสุดท้ายนะครับ ก็คืออ้วนสุดนั่นเอง นี่คัดมาจากให้บอสตัวโหดๆทั้งนั้นเลยนะฮะ โอเค คือที่ผมคัดมาให้เนี่ยคือผมไม่ได้ต้องการจะโชว์อะไรคุณผู้ชมนะครับ ผมแค่จะบอกว่าถ้าสมมติมันสู้กับบอสพวกนี้ได้ไอ้บอสที่มันอ่อนกว่านี้หรือบอสที่ตัวเล็กหรือว่าตัว ที่ไม่ได้เก่งเท่านี้คุณผู้ชมก็จะสามารถจะสู้กับมันได้นั่นเองนะครับผมโอเค ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้มันไม่ค่อยติดธาตุนะครับ มันค่อนข้างโกงนิดนึงนะครับ ผมก็ยัดน้ำไปให้มันก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ดูนะครับคุณผู้ชมลองสังเกตนะครับ พอเราบิ้วไปทาง bleed damage เราแค่ตีปกติ มันก็จะตายแล้วครับผม เห็นไหมครับ แค่ตีผมยังไม่ได้ Father Strike มาเลยสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ หาติดธาตุไฟใช้บิ้วน้ำนะครับ ใช้เป็นการเคลือบอาวุธน้ำนะครับคุณผู้ชมก็จะสามารถหลุดจากธาตุไฟได้ ไม่งั้นพลังชีวิตก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วชุดเจ้าพ่อมันก็จะไม่ทำงานนะครับผม เห็นไหมครับพลังชีวิตก็จะค่อยๆเพิ่มมา โอเค เฟสแรกจบไปแล้วนะครับ เราดูเฟส2คุณผู้ชมลองสังเกตนะครับ พอผมติดธาตุน้ำสปิริตผมจะไม่สามารถที่จะ recover ได้ ผมไม่ใช้ Focus Fervor เห็นไหมครับ ล้างออกหมดเลยนะครับ สปิริตสีส้มๆผมก็ล้างออกให้หมดเลยนะครับผม เอาละครับผมดูนะครับ ผมให้มันอยู่ใน last stand ใช่ไหมเป็นอมตะชั่วขณะผมก็เลยฟาดแม่งเลย นี่ขนาดผมไม่ได้ใส่ผมใส่ Amplify Damage ไปด้วยนะครับดูครับ แค่ตีไม่กี่ทีมันแดงเลยนะผมแล้วก็เอาตัวรอดไปก่อน เพิ่มพลังชีวิตเราไปก่อนนะครับ กันเหนียวไว้ก่อนนะผม เรียบร้อยครับผม แล้วก็อีกสักรอบหนึ่งนะฮะ แต่คราวนี้ผมซ่าไปหน่อยนะฮะ ตึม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 นะครับเอาละครับ แล้วก็ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนพอเข้าใจหลักการไหมครับผม มาดูTMJ บ้างอย่างง่ายดูนะครับ 1 2ตายเป็นตัวแล้วครับ 1 2ตาย2ตัว <laughs> เห็นไหมครับว่ามันง่ายเรียบร้อยครับ3ตัวแบบ invade นะใน TMJ นะครับผมเรียบร้อยไป โอเค วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่นทั้งหมด3ด่านนะครับ คือเป็นด่านของทัพแดงครับทัพน้ำเงินแล้วก็ทัพเขียวนะครับผมแค่นั้นเลยนะครับผมไม่งั้นผมจะรบกวนเวลาคุณผู้ชมมากเกินไปนะครับผม โอเคดูนะครับ เป็นซุนเซ็กนะครับผมไม่ค่อยทนหรอกซุนเซ็กผมไม่มีกลัวซุนเซ็กเลยนะจริงๆผมกลัวแค่ไทสูจู้กับกำเหลงครับผม เพราะตัวต่อไปนี่แหละตัวตึงของเรานะครับผม ก็คือกำเหลงนั่นเองกำเหลงนะครับถ้าร้านเนี้ยถ้าเขาปล่อยมือแบบว่าผายมือลงมาเมื่อไหร่คุณผู้ชมเริ่มโจมตีนะครับอย่าเริ่มตีก่อนนะครับเพราะไม่งั้นจะ ทำให้ติดในส่วนของสปิริตสีส้มมาโดยไม่ใช่เหตุนะครับแล้วเขาก็จะได้สปิริตเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผม คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าทำไมผมถึงต้องใช้จูล่งมาช่วย ทำไมถึงไม่สู้เดี่ยวคุณผู้ชมดูโมโลผมนะครับโมโลผม34ของกำเหลง53ต่างกันเท่าไหร่ครับผม ต่างกัน19นะครับผม ถ้าผมโดนกำเหลงตีแม้แต่ทีเดียวเห็นไหมครับดูพลังชีวิตลดเลยครับมา โอเคผมเลยไม่เอาเปิดโอกาสให้ศัตรูโจมตีนะครับผมแล้วก็ชุดนี้มันค่อนข้างที่จะโหดคือ มีดี damage ของการต่อยแต่ละครั้งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงนะครับเอาละครับ จริงๆมันต้องตายนะครับแต่ว่าโมโลผมต่างกับมันเยอะ โอเคผมค่อยๆไต่ขึ้นมาแล้วฮะ โหตัวตึงทั้งนั้นเลยนะฮะไทสูจู้นะผม อันนี้ไม่มีบ่อดินซะด้วยนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับไทสูจู้มันแพ้3ธาตุนะครับ ก็มีพิษมีไฟฟ้าแล้วก็มีดินนั่นเองนะครับ buff แค่นั้นแหละครับแต่มันก็ไม่รอดแล้วผม ขอบสปิริตมันจะเต็มเองนะผมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแป๊บเดียวเต็มเรียบร้อยครับผม buff อะไรให้เรียบร้อยเพิ่มมันไปก่อนเพราะว่าเราต้องสู้กับบอส4ตัวนะครับผม บูเฮาสตอมเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยไป ตัวต่อไปเนี่ยเบาแล้วครับผมสุดท้ายซุนเกียนครับผมไม่หนักแล้วดูนะครับ ซุนเกียนแรกเนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แหมเจอ2พ่อลูกนี้สบายเลยครับยิ้มเลยนะฮะ แล้วก็คุณผู้ชมเห็นไหมครับทำไมบางทีผมตีๆแล้วทำไมมันถึงมีเสียงฟิงฟิงขึ้นมานะผม มันเป็นการที่จะก็เรียกว่าเหมือน nioh ครับเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะปั่นในส่วนของพลังโจมตีนะครับผม ก็ง่ายๆครับ มันจะอยู่ประมาณสัก ถ้าอันแรกนี่คือกดสี่เหลี่ยมรัวๆหาศัตรูนะครับ มันก็จะขึ้นมาขีดหนึ่งสำหรับรูปหมัดข้างล่างนะครับ ถ้าใส่2ขีดก็คือทำการ ในส่วนของ deflect ในส่วนของ critical blow หรือออร่าแดงนะครับผม3ขีดก็คือตัวล่างเรามีออร่าแล้วเรา deflect นะครับ เรียบร้อยครับผมเตียนอุยไม่รอดนะครับผม ถ้าสู้หลายๆตัวเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ แค่ต่อยปกติก็ตายแล้วครับ แล้วเราเข้าไปใช้ last stand กับพวก ตัวใหญ่ๆตัวโตอย่างเช่นหรือไม่ก็ตัวสุดท้ายอย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นกวนอูอย่างเงี้ยริโป้อย่างเงี้ยควรใช้นะครับ เพราะว่า พวกนั้นพลังชีวิตมันยาวนะผม แต่คุณผู้ชมนะครับสังเกตนะครับ ผมตีไม่กี่ทีอ่ะ พลังชีวิตของศัตรูก็คือจะค่อยๆลดลงอย่างเร็ว แล้วก็ธาตุจะติดหมดเลยนะครับ5ธาตุเห็นไหมครับ ช่วงเราสังเกตครับผมยังไม่ได้ใช้สายฟ้าเลยกับดินนะครับผม ให้หัวตุ้นก็ติดไปแล้วนะครับผม เรียบร้อยหรือเปล่า เรียบร้อยอันนี้เราไม่ต้องใช้ก็ได้นะเพราะมันแดงแล้วนะครับผม จบไปสบายๆนะครับ ใช้ Absorb Vitality ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปก็ โจโฉผมก็เพิ่มซะหน่อยนะฮะไหนๆก็จะจบอยู่แล้วนะฮะ เหลือแฮหัวเอียนในตัวหนึ่งนะครับผม เอาละ นี่นะ ติดไฟไปแล้วนะครับผม เรียบร้อย ไฟ เรียบร้อยครับผม เห็นไหมครับว่าไม่ต้องใช้ก็ได้มันก็แรง อันนี้คือใน TMJ นะครับ คุณผู้ชมสังเกตนะว่าโมโลผมค่อยๆไต่ขึ้นมาตอนนี้เป็น 60 แล้วนะครับ ก็จะเหนือกว่าศัตรูแล้วนะครับผม โอเคแหหัวเอียนเนี่ยของหวานเลยครับผม เดี๋ยวตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับ ใช้ last stand ด้วย เดี๋ยวดูนะครับ จบแล้วครับผม ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะฮะ ทิมตายครับผม ไม่รอดนะฮะ ค่อนข้างที่จะโหดแล้วก็รุนแรงพอสมควรเลยครับผม แล้วก็เล่นง่ายด้วย ต่อยรัวๆนะครับผม โอเคครับงั้นเรามาทัพสุดท้ายกันทัพเขียวนะครับ แล้วก็จบกันด้วยตะลุยด่านนั่นเองครับผม มาครับผม มี ในส่วนของ อาวเย่มาขั้นซะหน่อยนะครับผม อาวเย่ก็เป็นธาตุน้ำนะ ก็แพ้เหมือนกันนะครับผม เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมเพิ่มมา2แล้ว มี deflect ศัตรูได้กับมี ต่อยไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าผมจะไม่ผิดอันที่3เนี่ยน่าจะมาเวลาตัวเรามีสีฟ้าแล้วเรา deflect นะครับผม มันจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับไอ้รูปหมัด3อันข้างล่างเนี่ยนะครับ เพิ่มพลังโจมตี เพิ่ม ลดการใช้สปิริตของ Martial Art นะครับผม ประมาณนั้นแหละครับผม แล้วก็วิสา spell ด้วยนะครับผม โอเค เรียบร้อยไป ตัวต่อไปน่าจะเป็นเล่าปี่ครับผมร่างชิงหลง อ้ยาโดนเข้าไปด้วยดูกันหน่อยครับผมภาพสวยๆ <laughs> คือถ้าผมโมโล่ต่างกับมันเนี่ยผมน่าจะลดไปเกือบหมดหลอดนะครับผม สังเกตไหมครับเราไม่ต้องซีเรียส คือเล่าปี่นะพูดตรงๆนะครับถ้าติดท่าสักสองท่าอยู่กับพื้นนะครับแป๊บเดียวตายนะครับผม โอเคติดไฟแล้วนะดูสปิริตด้านบนนะครับ เดี๋ยวมันจะติดไวมากนะผม เรียบร้อยครับผมแคบแล้วตายซะ บัฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ครบหมดแล้วก็เรียบร้อยครับผม ดอกก็ประมาณ 29,000 กับ 30,000 นะ โอเคตัวสุดท้ายของเราครับผมจะเป็นใครไปไม่ได้เราจากตัวตึงครับผมกวนอู โอเคขนาดกวนอูยังร้องนะครับดูนะครับ ดูนะครับก็ตีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสลับกันนะครับสำหรับกวนอูเนาะเป็นตัวยกเว้นนะครับผมจะตีรัวๆไม่ได้นะครับเพราะว่ากวนอู มีบัฟของชิงหลงนะครับทำให้ไม่สะเทือนนะครับผมสามารถตีเราได้เรื่อยๆด้วยนะครับผม เราก็เลยจะทำให้สปิริตมันแคบลงนะครับผม เอาละครับจอจังหวะ ให้มันตีจบ เรียบร้อยมันจะตีด้านล่างจบแล้วครับผมบัฟอะไรให้เรียบร้อยใส่สตาร์เดเจมและสแตน ต่อยแม่งเลยเรียบร้อยครับผม โอเคครับต่อไปมาพบกับสุดท้ายครับผม เป็น ตะลุยด่านนะครับผม ตะลุยด่านนะครับผมเนี่ย จะบอกเลยว่าชุดนี้โคตรมันนะฮะถ้าตะลุยด่านเหมือนเดิมนะครับตะลุยด่าน เอาจูโล่งมาครับเพราะว่าด่านนี้นะครับเป็นด่านพิเศษก็คือเป็นด่านสีแดงๆที่เวลามันจะคุณผู้ชมเล่นๆอยู่แล้วมันจะเพิ่มเข้ามาครับผม เห็นไหมครับไม่มีจับเวลาด้วย คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าทำไมผมถึงต้องเอาซุนฮกมาด้วยซุนฮกนะครับจะทำให้ค่าชีของคุณผู้ชมนั้นเพิ่มมากขึ้นในเวลาโจมตีศัตรูนะครับผมหรือฆ่าศัตรูได้นั่นเองนะครับผมเป็นทริคเอาไว้นะครับผม สำหรับคุณผู้ชมที่ สามารถที่จะอยากได้ในส่วนของค่าชีไปด้วยนะครับผมถ้าจะเล่นใน TMJ นะครับ นอกจากจูล่งที่ประโยชน์ก็จะมีซุนฮกเนี่ยนะครับที่เพิ่มค่าจินูอินฉีได้นะครับผม โคตรมันนะครับชุดนี้เป็นไงครับรัวๆไหม คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนไปอาวุธอื่นได้นะครับไม่ติดนะครับผมแต่ผมมองว่าชุดนี้แม่งใช้กับหมัดแล้วแม่งโคตรดุเลยนะฮะ นี่เป็นกิกกี้มาเยอะ คุณผู้ชมสังเกตครับ ที่วันนี้เราเล่นในส่วนของค่า ที่จะต้องเจอกับศัตรูใช่ไหมครับแล้วศัตรู มีเลเวลที่สูงกว่าเราแล้วโมโลเราค่อยๆสูงสังเกตไหมครับว่าโมโลของศัตรูของเพื่อนเราเนี่ยเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับผม ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับผม อันนี้เป็นด่านพิเศษนะผมเลยต้องเรียกมา2ตัวนะครับผม จริงๆจะเล่นคนเดียวผมก็เล่นได้นะครับจริงๆแต่แค่ผมอยากเอามาให้คุณผู้ชมมองเห็นว่า หมดรุนแรงเพิ่มนะมีของค่าชีเพิ่มเข้ามาให้นะครับถ้าเราใส่ในส่วนของซุนฮกเข้าไปนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ เป็นไงครับ สนุกกันบ้างหรือเปล่าครับวันนี้ กับชุดเซตที่ผมนำมาฝากวันนี้กับอาวุธที่ผมนำมาฝากกัน สนับมือหรือหมัดนะครับผม ถ้าเป็นใน nioh นี่โคตรโกงเลยนะครับสำหรับอาวุธหมัดเนี่ยนะครับผม กีกี้ออกมาไม่พักเลยนะฮะ สังเกตนะครับ ตอนนี้โมโลเราไป 80 แล้ว เพื่อนเราก็ไป 80 เช่นเดียวกันนะครับผม มีตัว 80 ตีกันพร้อมกัน 3 ตัวนะครับ ใครจะไปสู้กับเรานะฮะ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันตีไม่ค่อยโดนนะครับไอ้เพื่อนเราอะ ยังครับ ยังไม่หมดอีกนะฮะ เอาละครับ ก็เดี๋ยวผู้ชมดูกันไปนะครับ ก็ หวังว่าวันนี้จะมีไกด์ให้กับคุณผู้ชมสำหรับชุดเจ้าพ่อมาฝากกันนะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาฝากมาคอมเมนต์กันบ้างนะครับ นี่ครับสำหรับวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ลานะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย